ก็สวัสดีเป็นรอบที่สามของวันนี้นะครับ ก็บางคนถามว่า เอ้ยทำไม cast รวดเดียวเลยสาม part เนี่ยก็บอกว่าบางคนก็เบื่อนะครับ ก็ผมเข้าใจนั่นแหละว่าเบื่อ ผมก็เบื่อเหมือนกัน แต่ก็ที่ต้องรีบ cast เพราะว่าบางว่าว่ามีท่านว่ามีเพื่อนผมเนี่ยอยากจะดู projeck นะครับ ผมก็เลยต้องรีบ cast ซะหน่อยก็ วันนี้จัดเต็ม วันนี้จัดเต็มครับผมอ่ะลั่นลั่นต่อจากตรงนี้เลย ออกไปลาดตระเวนกับทำหน้าที่ที่นางฟ้าซ่อมบำรุงนะคะ เอ๊ะ ได้เวลาแล้ว ฟ้าไปนะคะ อยู่เฝ้าบ้านเราจนกว่าฟ้าจะกลับละ อ้าว ฟ้ารีบเปิดประตูหลังออกจากบ้านโดยทันพูดจบ เอาล่ะ เอ้ย เมื่อกี้พูดผิดนิดหน่อย อ้าย พูดสั้นมาก เอาล่ะ ฆ่าเวลาด้วยการดูทีวีดีกว่า ผมไม่ค่อยเอนตัวลงช้าและหันไปหน้าทางโทรทัศน์ ใน มือถือรีโมทค่อยๆเป็นทางช่องที่ต้องการดู มันดูข่าวอะไรวะ ไม่มีรายการอะไรน่าสนใจเลย ข่าวภาคเช้าก็มีแต่เรื่องซ้ำๆ ฆ่ากันตาย อุบัติเหตุ ข่าวยอดนิยม ปิดทีวีล้วนแล้วนอนคิดอะไรเล่นๆ ฆ่าเวลาดีกว่า แม่ง ในชีวิตมีแต่นอนใช่ไหมเนี่ย ในชีวิตมีแต่นอนนะไม่ไม่มีแต่นอน มีหลายสิ่งที่อย่างที่ผสมสงสัยเกี่ยวกับฟ้า ว่ากันว่าตามความเชื่อพราหมณ์นางฟ้าเป็นโอปกาติอย่างหนึ่ง แค่นั้นมันไม่มากพอที่จะอธิบายนางฟ้าที่ผมได้พบเจอได้แน่นอน มีสองสามข้อที่ผมจะรู้แล้วเกี่ยวกับพวกเธอ ข้อแรกนางฟ้าสามารถเปลี่ยนแปลงความทรงจำของคนได้ ข้อที่สองพวกเธอสามารถจำแรงเครื่องแต่งกายได้หลายแบบ ข้อที่สามถ้ายึดถือฟ้าจากฟ้าเป็นหลักนางฟ้าดูยังไงก็ไม่น่าใช่คนดีที่ตายไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์และเกิดใหม่เป็นนางฟ้าแน่ๆ น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่า ก็ ผมก็คิดผมในชีวิตจริงผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเกิดนางฟ้าก็ไม่ได้ถาวรหรอกครับ ก็น่าจะเป็น เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตชั้นสูงครับจะเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นกลางครับ สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำกับพวกสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ เราก็เป็นชั้นกลาง ชั้นสูงพวกนางฟ้าครับผม ก็บอกไปแค่นี้แหละ นี่คือข้อสรุปของผมในขั้นตอน จุดจุดจุดอีกแล้ว ตื่นสักทีเหอะ ออกไปข้างนอก ดีกว่า ผมลุกขึ้นยืนและเดินตกไปที่ประตูบ้าน เอ้ยเสียงยังค่อยดีอ่ะ บรรยากาศยามเช้านี้ช่างน่าสดใสจริงๆ ผมคิดไปเดินพังผมคิดไปเดินพาง อืม โอ้ย ซอยยังกับแถวบ้านเลย ผมเดินเมื่อเดินมาเรื่อยจนกระทั่งถึงป้ายรถเมล์ประจำทางหน้าหมู่บ้าน เอาไงดีล่ะ ฟ้าบอกให้ผมรออยู่ที่บ้านจนกว่าเธอจะกลับมา ว่าแต่ไหนๆผมก็เดินมาถึงแล้วนี่นา เอาเถอะ เรานั่งรอรถสักพัก ถ้าไม่มีค่อยกลับก็ได้ ไปไหนวะ เดียด เสียงรถของรถประจำทางจอดเทียบท่ากับป้าย อะไรมันจะพอดีกันขนาดนั้น ดันเป็นสายที่ไปมหาวิทยาลัยของผมได้พอดี แถมรถค่อนข้างว่างซะด้วย เอาวะ ไปก็ไป สาย สายสายจะลำบากหารถยาก อะไรบอกให้ลองอ่ะ เออ อะไรวะเนี่ย เออ ผมมาถึงที่มหาวิทยาลัยพอดีตอนเวลาเกือบจะสิบโมงครึ่ง ยังเหลือเวลาอีกมากสำหรับการเข้าเรียนคาบแรกของวันนี้ จะทำอะไรดีล่ะ ผมคิดไปพลาง เดินไปพลาง ระหว่างที่ผมกำลังเดินผ่านทางเชื่อมระหว่างอาคารนั่นเอง อรุณสวัสดิ์จ้ะ มิสตี้ครับผม พี่คนนั้นนี่นา สวัสดีครับ นั่นปาดกำลังจะไปไหนเหรอ ก็เดินเล่นเรื่อยๆหาอะไรทำฆ่าเวลานะครับ งั้นก็แปลว่าตอนนี้กำลังว่างอยู่ละสิ ไม่เชิงครับ เดี๋ยวผมมีเรียนตอนบ่ายโมงนะครับ อืม งั้นเหรอ แย่จัง พี่มีธุระอะไรกับผมเหรอครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้าปาดไม่ว่างก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ ถ้าแบบนั้นเป็นสักตอนบ่ายสามได้ไหมครับ บ่ายสาม อืม โอเค บ่ายสามนะ ครับ พี่เขาเปลี่ยนอารมณ์เร็วดีแฮะ ถ้าอย่างนั้นพี่สาวขอตัวก่อนนะ พี่มิสตี้รีบพูดตัดบทและเดินไปเดินเดินไปอย่างรวดเร็ว ท่าทางเธอคงจะมีธุระยุ่งๆทั้งวัน น่าแปลกใจ ทำไมเธอถึงอยากจะคุยกับผมมากขนาดนั้น ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า ผมรู้สึกเหมือนกับว่าทุกทีคนรอบตัวผมมีแต่ความลับเต็มไปหมด เออ ผมอยากจะรู้ว่านางฟ้ามีกี่แบบนะครับเนี่ย เพราะว่าผมก็ได้ยินแต่นางฟ้าซ่อมบำรุงในเกมนี้ แต่เราเป็นตัวดัดแปลงครับ เดี๋ยวก็ดูต่อไปแล้วกัน เริ่มจากฟ้าที่จริงแล้วไม่ใช่น้องสาวของผม พี่มิสตี้ที่ดูเหมือนจะยุ่งๆ และรีบร้อนตลอดเวลา กัลยาเพื่อนของผมเจอกันทีไรก็มีท่าทางหงุดหงิดทุกที อาจจะยังมีเจ้าตัวกลมสีชมพูนั่นอีก ยังคิด ยิ่งคิดผมยิ่งปวดหัว และสับสนเพราะไม่สามารถผูกเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันเพื่อสรุปและหาคำอธิบายได้ บางทีขึ้นไปนั่งรอในห้องเรียน เออ น่าจะเป็นทางออกที่ดี เออผมก้มมองนาฬิกาข้อมือของตัวเอง สิบเอ็ดโมงครึ่ง แต่ห้องตอนนี้ยังไม่มีวี่แววแม้แต่คนเดียว แน่นอนใครจะเล่าบ้ามานั่งรอก่อนเรียนตั้งหลายชั่วโมงแบบผม ต้องหาอะไรทำสักอย่างแก้เซ็ง ผมก้มลงไปหยิบหนังสือเรียนออกมาอ่านฆ่าเวลา เข้าเขาว่าเวลาผ่านไปช้าเมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ชอบในเวลาแบบนี้คงจะทำอะไรไม่ได้อีกนอกจากนอนละมั้ง ลองคิดแบบนี้แล้วผมก็ค่อยโน้มตัวลงพาดบนโต๊ะอย่างช้าๆแล้วจึงค่อยปิดเปลือกตาลง ปิดเลยปิดเลย ลองมาคิดอะไรเล่นๆดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องพี่มิสตี้ ถ้าเราจะจีบฟ้าเนี่ย จีบใครดีครับ ตรงนี้ก็น่าจะเกี่ยวนะครับถ้าเราพูดเรื่องของฟ้าน่าจีบฟ้าถ้าเราเกิดเรื่องมิสตี้แล้วก็จีบมิสตี้มั้งถ้าเกี่ยวกับเรื่องกัลยา ก็ต้องจีบกัลยา เอาเรื่องฟ้าดีกว่าเราต้องจีบฟ้าครับผมฟ้าน้องสาวของผมหรือที่จริงแล้วคือนางฟ้าซ่อมบำรุงหมายเลขเครื่องสี่ถึงสอง มีหลายเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเธอเกี่ยวกับชื่อของฟ้าหลังเหตุการณ์ที่สีชมพูนั้น เอ้ยนี้อาคงจะไม่เกี่ยวอ่ะหลังเหตุการณ์นี้ณปัจจุบัน ฟ้าเพียงแค่ทำหน้าที่แทรกซึมประบนในบ้านผม ซึ่งถ้าหน้าที่ของเธอจบลงฟ้าคงจะจากไปและดัดแปลงความทรงจำของผมและคนที่เกี่ยวข้อง สุดท้ายก็ออกตะเวนเล่ร่อนไปเหมือนมาเดิมอีกครั้ง ฟ้าจะรู้สึกยังไงกันนะวันนี้เลิกเรียนแล้วไปเที่ยวไหนกันดีวะ เฮ้ย เฮ้ยจานมาแล้วจานมาแล้ว เอาเลคเชอร์มาหน่อยดิ เสียงผู้คนรอบข้างนั้นดังขึ้นมาเรื่อยๆ คงจะสมควรแก่เวลา <coughs> ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งและพบกับสภาพห้องที่มีแต่คนเต็มไปหมด นั่นอาจารย์กำลังเริ่มต้นเปิดหนังสือพอดี เดวเร็วฮาบาด ผ่านไปเกือบสองชั่วโมงในที่สุดคาบเรียนนี้ก็จบลงด้วยดีเอาละผมมีเวลาว่างอีกสักสิบนาทีก่อนที่จะเริ่มคาบต่อไปเราออกไปเดินเล่นที่ระเบียงดูดีกว่า เฮ้ยอุ้ย อุ๊ปส์ ปาด พี่มิสตี้ บังเอิญจังพี่สาวจะไปหาอยู่พอดี ว่าแต่เลิกเรียนแล้วเหรอจ๊ะ ทำนองนั้นแหละครับ ผมตอบไปแบบนั้นด้วยเกรงว่าถ้าบอกอีกคาบกำลังจะเริ่มแล้วพี่เขาจะเกรงใจ โอ๊ยอะไรขึ้นมาอีกแล้ว ออกไปเลยนะออกไปเลยออกไปเลยเออ ดีจัง เอ้าเอาไม่ได้อีกเว้ย ครับวันนี้อากาศดีเออ ใช่เสมอไม่น่าเล่นมุกแปลก แปลกแบบนี้เลย เอ่ออ่า พี่พูดก่อนสิครับ พี่สาวคุยว่าแถวนี้ไม่ค่อยจะสะดวกเลยนะ คนก็เยอะพี่สาวว่าลงไปหาที่คุยข้างล่างดีกว่าไหมก็ดีครับ ผมเดินตามพี่มิสตี้ลงไปชั้นล่าง อีกแล้วเหรอเอ๊ะตรงนี้เอ๊ะตรงนั้นว่างพอดีเลย พี่มิสตี้ตรงใบม้านั่งหินอ่อนใกล้ๆเอ่อกันใกล้ๆกันนั่งแล้วก็ค่อยนั่งลงอย่างช้าๆมานั่งด้วยกันสิจ๊ะเธอขวักมือและเรียกผม อ๋อไม่เป็นไรครับผมชอบยืนมากกว่า ไม่กล้าบอกแค่ว่าผมจะเข้าเรียนคาบต่อไปแล้ว พี่มิสตี้ยังคงจ้องผมด้วยหน้าตาเหมือนกับสงสัยอะไรบางอย่าง เธอมองอยู่อย่างนั้นได้สักพักจนกระทั่ง จะเอาแบบนั้นก็ได้นะถ้าไม่กลัวใครเขาว่าปลาดประหลาดก็พี่มิสตี้ประชดออกมาทางน้ำเสียง ขืนปล่อยให้เรียกอีกคนเธอคงจะโกรธแน่ผมตัดสินใจเดินตรงไปนั่งข้างเธอตอนแรกนึกว่ารังเกียจกันซะอีกนะ อ๋อไม่ใช่แบบนั้นนะคะไม่ใช่แบบนั้นแน่ๆครับ หรือว่าอายเลยจ๊ะ ฮูฮูอะไรไม่รู้ ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีแฮะ แต่พี่สาวว่า ปราดน่ะคงจะมีเหตุผลอะไรสักอย่างอยู่แล้วล่ะ นี่ปัดจ๊ะครับ ชื่อเรื่องนางฟ้าไหม ผมเหรอ อ๋อป่านั่นแหละชื่อเรื่องชื่อหรือเปล่าจะว่ายังไงดีล่ะ ที่บ้านของผมก็มีอยู่คนหนึ่ง อืม อืมก็เชื่อครับ เหมือนเด็กๆที่ในเทพนิยายนะ ที่มิสตี้หัวเราะคิกคักเบาๆ ทำเอาผมอายเล็กน้อย แต่ว่าพี่สาวน่ะนะก็เชื่อเรื่องนางฟ้าเหมือนกัน พี่คิดว่านางฟ้าจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยและใจดีมากๆเลย ทั้งสวยทั้งสง่าเป็นผู้หญิงแบบที่เด็กผู้หญิงทุกคนอยากจะเป็นเลยล่ะ ดูเหมือนว่าเหมือนความฝันแบบเด็กๆผมสังเกตเห็นว่าระหว่างที่พี่มิสตี้กำลังพูดเรื่องนี้ ดวงตาของเธอนั้นดูเศร้าสร้อยอย่างน่าประหลาดใจ สายลมมันอ่อนพัดมาที่ทำให้ผมยาวของเธอสยายออก มันมีกลิ่น ที่หอมอย่างน่าประหลาดใจ ไงล่ะฟังดูเหมือนเด็กเล็กเลยนะ เอ้ยเนาะไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลย อย่างนั้นเหรอจ๊ะ งั้นวันนี้เรามาคุยเรื่อง เรื่องนี้อย่างเดียวดีกว่าผมนั่งฟังพี่มิสตี้เล่าเรื่อง ต่างๆ เกี่ยวกับนางฟ้าไปเรื่อยๆมีทั้งที่เป็นแบบนิทานเทววิทยาเรื่องเล่าต่างๆพี่มิสตี้เป็นคนที่มีความรู้รอบตัวมากจังผมสังเกต หลายครั้งแล้วว่าเธอมักจะพกหนังสือเล่มหนึ่งติดไว้ตัวเสมอ คงไว้ ใช้จดบันทึก เอ่อเปิดมาอ่าน เวลาว่างมั้ง ผมยังนั่งก็เธอเรื่องเรื่องไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแต่ว่านะความเป็นจริงที่เราเมื่อเราโตขึ้นเอ๊ะเย็นขนาดนี้แล้วเหรอ อะไรวะ เร็วจังวะ ขอโทษนะจ๊ะพอดีพี่สาวนึกได้ว่ามีธุระขอตัวก่อนนะ พี่มิสตี้รีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว เย็นแล้วเหรอเนี่ย เกือบสี่โมงครึ่งได้แล้วมั้ง เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันจะหมดคาบสุดท้ายแล้วนี่ เวน กลับไปบ้านดีกว่าแฮะ ระหว่างที่ผมกำลังเตรียมที่จะหันกลับหลังนั่นเอง โอ้ไม่ มันต้องเป็นกัลยาสิ ใช่กัลยาแน่นอนครับ นั่นถูกด้วย โอ้โห ว่ายังไงนายปาด คุยเรื่องนางฟ้าจบปีศาจ โผล่มาทันทีเลยฮะ เจ็บสิทำได้ ไม่อยากรู้ว่าเดี๋ยวนี้อ่อนแอลงเยอะ มีธุระอะไรก็รีบว่ามา อะไรกันไม่เจอหน้าแค่สามวันกล้าขึ้นเสียงใส่แล้วเหรอ ผมลืมตัวไปหน่อย กัลยาเริ่มกำหมัดอีกแล้ว ขอโทษครับ อย่าทำผมเลยนะครับ ผมยกมือขึ้นท่วมหัวไหว้เธอ เออ นี่สำหรับการประชดฉัน ขอบพระขอบพระคุณครับ เจ็บแฮะผู้หญิงอะไรไม่ได้ ไม่ไม่ดีก็ลงไม้ลงมือ มาเข้าเรื่องธุระกันดีกว่า อันที่จริง นายจำได้หรือเปล่าว่านายสัญญาอะไรกับฉันไว้ สัญญาสัญญาไหนเหรอ อ๋อ อ๋อ สัญญาอะไรเหรอ ช่างมันเถอะตาบ้า เอือ เธอชกผมหนึ่งหมัดก่อนที่จะวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ผมรู้ว่าสัญญาอะไรครับสำหรับใครที่ยังไม่ดูนะ ผมได้แต่ยืนมอง เธอวิ่งหายไปอย่างงง เธอคือโกรธแค้นอะไรผมกันนักกันหนานะ กลับบ้านทีเถอะ กลับบ้านดีกว่าเออกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน ผมก็มองนาฬิกาข้อมือของตัวเอง ทุ่มครึ่งแล้วเหรอเนี่ย วันนี้รถติดนานกว่าที่ผมคิดมากไว้ฮะ อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเพลเยอร์ครับผม